จำนวนขีดเนี่ยสำคัญแต่ถ้าหนักตัวหนึ่งเป็นโลนะผมซื้อตัวหนึ่งเป็นล้านเลย หนักเป็นโลนะผมซื้อตัวหนึ่ง1.5 ล้านแล้วกันฮะถ้าหนักเป็นกิโลนะครับต้องบอกกันว่าครับผมครับสวัสดีครับเรามาเจอกันคลิปต่อจากคลิปเมื่อตะกี้นะครับเพราะว่าเนื่องจาก กล่องเนี่ยผมรู้แล้วตอนที่พี่เขาถ่ายรูปส่งหาผมเนี่ย ฝุ่นมันเยอะแน่นอนแล้วพอเขาใส่กล่องลังๆเอาไว้นะครับแล้วก็ส่งหาผม แต่2ตัวแรกไอ้2กล่องแรกที่เราแกะไปเมื่อกี้แล้วผมก็ไม่รู้ว่ามันมีอะไรบ้างแต่จังหวะว่าเขายังเป็นกระเพาะปลาที่สะอาดแต่ผมเชื่อว่ากล่องเนี้ยน่าจะสกปรกพอสมควรเพราะว่าเนื่องจากบางทีเขาเก็บไว้โดยที่ไม่ได้สนใจบางทีคนเขาตากไว้แต่อันเนี้ยก่อนจะส่งมาเรารู้เลยว่าเขาอยู่ในกล่องนะครับที่เป็นระเบียบเดี๋ยวเราลองดูก่อนพี่คนนี้มาจากจังหวัดไหน อ๋อปทุมวันกรุงเทพนะครับ สาเหตุที่ไม่ไปดูกันเพราะว่าตอนนี้โควิดระบาดนะต้องบอกก่อนว่าก็เลยไม่อยากจะไปดูกันฮะก็ให้ส่งมาเดิมทีก็จะไปดูให้นะครับแต่บังเอิญว่ากระเพาะปลาของพี่ที่เขาส่งมาเบื้องต้นมันเป็นกระเพาะปลาตัวเล็ก นะครับเดี๋ยวให้ดูกัน แต่มันเขามีจำนวนเยอะพอสมควรนะ ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยประมาณสัก 3-4 โลนะครับ เราแกะไปพร้อมๆกันดู ต้องใส่ถุงมือหน่อยเพราะว่ากระเพาะปลาพูดตรงๆนะส่วนใหญ่จะสกปรก เพราะว่าเขาจะแขวนไว้ตามขื่อตามอะไรนะโดนส่วนใหญ่นะเมื่อก่อนโอ้โห มาจริงๆด้วย เพื่อนๆลองดู <laughs> ดูมาในกล่องแพ็คอย่างนี้พอผมบอกพี่เขาว่าให้แพ็คมาแล้วกันเดี๋ยวดูเบื้องต้นโอ้โห โอ้โหหนักเหมือนกันนะเนี่ย โอเคเอาลงเลยฮะแหมใช้ตากล้องทุกสิ่งอย่างเลยครับ จริงๆผมต้องใส่แมสด้วยเนี่ยนะเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมไปใส่แมสก่อนดีกว่าพอดูแล้วฝุ่นเยอะมากนะครับลองซูมไปที่กล้องก่อนนะครับแป๊บเดียว ผมต้องใส่แมสแล้วฮะ นะเพื่อความปลอดภัยนะครับ เพราะว่าเวลาฝุ่นเยอะๆเนี่ย <laughs> มันจะเป็นอันตรายนะคราวนี้เราใส่แมสแล้วกันนะแล้วลองดูว่า ข้างในมันเป็นอะไรยังไงบ้าง โบราณจริงๆครับอันนี้ <laughs> โบราณจริงๆนะครับ โอ้โหแต่เขาเก็บดีนะเพื่อนๆลองดูเขาเก็บดีนะ เขาแขวนมาอย่างดีนะครับแต่เพียงแต่ว่าโอ้โหเย็นเจี๊ยบเลยเว้ยทำไมมันเย็นจัง นี่แบบนี้ก็มาแบบแต่เป็นปลาตัวเล็กฮะ อย่างเงี้ยถ้ายาวประมาณคืบหนึ่งเนี่ยประมาณฟุตหนึ่งหรืออะไรเงี้ยที่ว่าเนี่ยไอ้พวกนี้เป็นปลาถูก เป็นปลาถูกเลยเป็นปลาเมี้ยนทั่วไป โอ้อันเนี้ยในบรรดากระเพาะปลาที่ถูกนะเพื่อนๆดูนะแบบนี้คือถูกสุด ว้ายตัวเล็กมากเลย ตัวเล็กจริงๆนะครับเนี่ย ปกติมันจะไม่เล็กขนาดนี้อันนี้เล็กมากเลยนะครับเนี่ย ถือว่าเล็กสุดๆแต่ไม่เป็นไรฮะในเมื่อพี่คนนี้เขาคุยกับผมแล้วก็พูดจาเป็นคนตรงๆแล้วพูดจาดีมากนะนี่ตัวนี้ตัวใหญ่แต่พวกนี้ตัวใหญ่ก็โลนึงประมาณ 12,000 13,000 เท่านั้นเองนะฮะแบบนี้แต่ตัวเล็กเนี่ยเขาจะซื้อกันโลนึงไม่เกิน 17,000-18,000 แค่นั้นเองนะครับ แต่แบบนี้เขายังมีตัวใหญ่ไม่เป็นไรผมก็ คิดเขาราคาเดียวกันโอ้แต่มัน นี่อะไรเนี่ย นี่คืออะไรครับเนี่ย <laughs> เขาเหรอ อันนี้คืออะไรครับเนี่ย เพื่อนๆลองดูมันเขามากกว่านะไม่ใช่กระเพาะปลาหรอกครับมันน่าจะมีหลงมานะอันนี้ผมขออนุญาตที่จะไม่ชั่งน้ำหนักรวมเลยนะ งงเลยมีเขามาด้วยนะครับ เดี๋ยวต้องพูดคุยกับเฮียเขาหน่อยว่ายังไงมันมาจากไหนนะครับโอ้โหฝุ่นเพียบเลยขออนุญาตเอากล่องลงเลยแล้วกันนะครับ หนักมากครับ สกปรกหนักมากไม่ใช่อะไรนะครับ คือส่วนใหญ่เป็นปลาถูกมาเลยฮะแบบนี้คือปลาถูกๆนะ มันยังไม่ใช่ปลาที่แบบตัวหนึ่งเป็นแสนตัวหนึ่งเป็นล้านนะ อันนี้เป็นปลาถูกแต่เบื้องต้นเดี๋ยวจะคุยกับเฮียเขาก่อน โทรศัพท์ไหนโอเค เอาไงวะเนี่ย แหมจับยังไม่กล้าจับเลย อย่าหาเบอร์เฮียก่อนเบอร์อะไรวะ <laughs> กล่องอยู่ไหนเอากล่องอยู่นี่โอเค เดี๋ยวโทษทีนะครับแหม เบอร์อะไรมา ทีนี้เราได้เบอร์แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะคุยกับเฮียเขาก่อนเบื้องต้นยังไง นี่ทุกคนไม่มีใครรู้ว่าผมจะอัดคลิปนะครับเนี่ย
ขอโทษค่ะ
<laughs> อ้าวปิดเครื่อง
ไม่มีสัญญาณตอบรับ
เดี๋ยวทำไมปิดเครื่องล่ะเนี่ย สงสัยเราต้องซื้อตาชั่งแบบว่าที่มันชั่งได้ที5 ถึง 10 โล ใช่เพราะอันนี้มันช่างจำนวน
ขอโทษค่ะ ไม่มีสัญญาณตอบรับจากเลขหมาย
โอ้ปิดเครื่อง เฮียเขาปิดเครื่องเดี๋ยวกันนะครับอีกสักทีนึงฮะ สงสัยจะปิดเครื่องจริงๆนะครับ
ขอโทษค่ะ
ปิดเครื่องโอเค
ไม่มีสัญญาณ
ไม่เป็นไรครับเบื้องต้นเดี๋ยวเราจะชั่งก่อนเพราะที่พูดคุยกับเฮียเขาเบื้องต้นแล้วเนี่ยอยู่ที่กิโลละ 13,000 แต่ที่จริงๆแล้วเนี่ยอย่างนี้จะกิโลหนึ่งไม่กี่พันนะเพราะว่ามันตัวเล็กมากตัวเท่าฝ่ามือนี่เล็กมากมันต้องเล่นตัวใหญ่ๆแบบนี้อันนี้ก็ยังไม่ใหญ่นะนี่ถือว่ากลางๆอันนี้ก็ตัวเล็กแต่เพียงแต่ว่าที่จะซื้อเฮียเพราะว่าเฮียเขาพูดจาดีมาก คุยกันแล้วเข้าใจนะครับเดี๋ยวผมเอานี่วางทับจะได้พื้นที่อาณาเขตกว้างๆหน่อยโอเคแล้วเราชั่งใหม่ เดี๋ยวเราจะดูว่าน้ำหนักเนี่ยจริงๆแล้วเท่าไหร่นะครับ นี่ 4.45 กรัมนะครับ ผมจดดีกว่า นะครับ เดี๋ยวผมเอาลงจากตรงนี้ดีกว่าจะได้เพื่อนๆจะได้เห็นชัดๆนะครับ ฟืบเอาใหม่ชั่งใหม่ เดี๋ยว หลักการนะครับถ้ามันตั้งศูนย์อยู่แล้วเนี่ย ถ้าเราเปิดแบบนี้ปุ๊บ ถ้าเราใส่กล่องไปแบบนี้นะเพื่อนๆดูนะ น้ำหนักกล่องมันจะประมาณ7 กรัม แต่อันนี้คือหลักการชั่งที่ผิดนะทั้งชั่งทั้งกล่องแบบนี้ยังไม่ถูกต้องนะต้องปิดสวิตช์ก่อนปุ๊บ แล้วเปิดใหม่ ให้มันตั้งค่ามันกลายเป็นศูนย์เท่ากับกล่องนี้ไม่มีค่าละ แล้วเราค่อยใส่ฟึบ 4.45 นะครับเดี๋ยวเขียนเป็นใส่นี้แล้วกัน4 4 5นะครับ4 4 5นะผมเขียนตรงนี้ละ เพื่อนๆช่วยดูโอ้โหอันนี้หนักเว้ย แต่ต้องแกะมาแบบง่ายๆก่อนเอานี้ นี่0 0ใหม่นะ1ตัว2ตัว3ตัว4ตัว5ตัว อันนี้ได้ 9.30 นะครับ930โอเค930เอามาตรงนี้ อันนี้คือชั่งแล้วนะอันนี้ยังไม่ชั่งนะ โอเค ยังไม่ชั่งนะโอเคเดี๋ยวเราตรงนี้ เดี๋ยว รำคาญเชือกครับ โทษนะครับอาจจะ ตัดเชือกทิ้งเลย โอเค พอมันมีเชือกแล้วมันรำคาญฮะมันรำคาญลูกตา ตอนแรกที่เฮียเขาบอกผมว่าก็ตัวใหญ่เหมือนกันนะแต่ผมบอกเฮียแต่ดูแล้วมันใส่กล่องพวกนี้ได้มันไม่น่าจะตัวใหญ่นะ หรอคุณบอยผมก็ว่ามันตัวใหญ่ใหญ่เท่าฝ่ามืออ๋อถ้าใหญ่เท่าฝ่ามือนี่คือตัวเล็กนะครับต้องใหญ่เกินข้อศอกเนี่ยเขาถือว่าตัวใหญ่ฮะ อ่ะเราลองดูนี่อีก3ตัว นี่อีก4ขีด 4.18 นะครับ418โอเค เราก็มาวางกองนี้อันนี้คือชั่งแล้วแต่อันนี้ต้องตัดแล้วอันนี้ต้องตัด เพราะว่าเขาถักลวดมาส่วนใหญ่นะโบราณเนี่ยเขาจะแขวนแบบนี้เลยฮะ เนี่ยจะแขวนตามขื่อแบบเนี้ยโดยส่วนใหญ่เขาใส่ลวดแบบนี้ แล้วกระเพาะปลาส่วนใหญ่นะจะเจาะรูหมดเลยเนี่ยเพื่อนๆลองดูนะ เจาะรูเจาะรูเพราะเจาะรูไว้ทำไมไว้สำหรับแขวนอย่างนี้ฮะ แขวนตามขื่อตามเสาที่บ้านนะคนจีนโบราณเขาจะทำแบบนี้จริงๆนะเขาจะไม่ค่อย สนใจกับกระเพาะปลาเพียงแต่ว่าบางคนที่เขาแขวนเพราะว่า โบราณเขาเชื่อกันว่า ยิ่งแขวนยิ่งเก่ามันยิ่งมีคุณค่าเพราะว่ามันจะทำให้มันเหมือนกับว่าดับกลิ่นคาวก็โดนอากาศโดนไอน้ำโดนอะไรก็แล้วแต่ให้มันแห้งเป็นแบบนี้แต่พอไปเก็บไปเก็บมานานๆหลายๆปีเป็น10ปีเริ่มไม่กล้ากินเพราะมันสกปรกนะฮะดูเงี้ยมันสกปรกมาก แต่ถ้าคนทำเป็นนะฮะมันจะสะอาดมากนะครับแต่เพียงแต่ว่าผมยังทำไม่เป็นนะแกะเลยแล้วกันตัดออกมา จะได้ชั่งกันแบบ นี่ อุปกรณ์เพียบนะครับโอ้โหที่มือเลยครับ นี่แบบนี้นะครับ ไอตัวอย่างเงี้ยถูกมากๆนะฮะมันคล้ายๆแบบ กระเพาะปลาแบบเนี้ยมันถูกอ่ะไอ้ย่นๆแบบเนี้ย เป็นปลาถูกทั้งนั้นเลยฮะ บางคนเขาเรียกโง่โต้นะครับ เนี่ยแต่ผมจะค่อยๆหยิบออกมาแล้วก็ ชั่งน้ำหนักนะครับเพราะว่าเนื่องจากมันมีลวดแล้วมันชั่งยากแล้วอย่างหนึ่งมันใหญ่เกินพื้นที่ที่จะชั่งนะฮะมันก็จะชั่งยาก เนี่ยจะชั่งกันไปดูแล้วเดี๋ยวลองดูว่าหนักเท่าไหร่ แล้วผมจะได้ตกลงเพราะว่าตกลงกับเฮียคนนี้ไว้กิโลละ 13,000 นะฮะ จริงๆแล้วควรจะซื้อกิโลละ 8-9 พันเนี่ยกำลังดีเพราะว่า มันเป็นปลาตัวเล็กแต่ก็ตกลงกันไว้ก็โอเคเพราะว่าเฮียเขาตั้งใจเลยส่งมาให้ผมนะครับเดี๋ยวเราลองดูไอ้ตัวใหญ่ลองข้างล่างก่อน นี่แน่ เอาตรงนี้ก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวค่อยอีกทีเท่าไหร่731นะครับ731โอเคเอาตัวนี้ออก ใส่นี่เลยนะครับไอ้เขานี่ฟรีนะครับต้องบอกเฮียก่อนนะฟรีเพราะว่า <laughs> มันไม่มีราคาครับเขา แต่ยังงงเหมือนกันว่าเห็นก็เฮียก็ส่งมาด้วย โอ้โหนี่ไอ้ตัวเล็กๆนี่หนักเว้ย834 834โอเค ตอนนี้เราได้ทั้งหมดยอดนี้ฮะเพื่อนๆลองดูก่อน นี่ให้กล้องมาแพนดูก่อนแล้วเดี๋ยวเราลองดูว่าเราบวกเราได้กี่โล นะครับเพราะตกลงกับเฮียเขาไว้แล้ว เดี๋ยวถอดถุงมือก่อนบวกเลขไม่ถูก โอเค เดี๋ยวเราจะบวกตัวเลขนะครับว่าได้ทั้งหมดกี่กรัมนะครับแล้วก็834บวก445บวก930บวก ทำไมทศนิยมแปลกๆ418บวก731เท่ากับ1ผมว่าเครื่องคิดเลขมันผิดว่ะ เอาใหม่นะเอาใหม่นะครับ834บวก445บวกอันนี้ถูกละ930บวกเมื่อกี้มันตั้งค่าผิดฮะ4 418บวก731โอ้3กิโลกว่านะครับเท่ากับ3358นะครับ เท่ากับ3358นะเดี๋ยวเราลองไล่ดูกลับอีกทีนะครับ อีกสักครั้งหนึ่งนะสำหรับการทวนนะครับ834บวก445บวก930บวก418บวก731เท่ากับ3358นะครับ3358เนี่ยหาร ต้องหาร 1,000 สิเพราะมัน 1,000 1,000 นี่หมายถึงว่ามันเป็นจำนวนกิโลนะครับเป็นจำนวนกรัมนะครับเท่ากับ1กิโลเท่ากับ 3.358 นะครับ คูณด้วย 13,000 นี่คนนี้จะได้เงินทั้งหมด 43,654 บาทนะครับ ทั้งหมด 43,654 บาทนะครับ ยอดนี้เราจะโทรหาเฮียเขาอีกครั้งหนึ่งเผื่อเฮียเขาจะสะดวกรับสายแล้วนะครับ ฟึบ เพื่อเฮียเขาจะสะดวกเปิดเครื่องแล้วพูดผิด เนี่ยเยอะไปหมดเลยนะครับต้องบอกก่อนว่าตรงนั้นมีกิโลนึงนะครับที่ซื้อมาแล้วแล้วแกะออกจากกล่องแล้วเราไม่ได้นี่ เฮียเขาไม่รับโทรศัพท์
ขอโทษค่ะ
ปิดเครื่องนะครับ
ไม่มีสัญญาณตอบรับจาก
โอเค เอาเป็นว่าเบื้องต้นสำหรับคลิปการแกะกระเพาะปลาตรงนี้ต้องบอกว่ามันเนี่ยอย่างเงี้ยได้ทั้งหมด3กิโลกว่านะครับแต่เป็นปลาถูกหมดเลยถามว่าผมซื้อไปทำอะไรฮะต้องบอกว่าผมซื้อเนี่ย ผมชอบผมซื้อหมดเดี๋ยวเราจะให้ดูกันว่ากระเพาะปลาตอนนี้ผมไปเก็บไว้อยู่ยังไงมา เดี๋ยวตากล้องเดินตามมาเลยแถมให้ไปถามเวลาให้หน่อยนะครับต้องเดินมาตรงนี้เลยฮะ นี่ตอนนี้นะฮะกระเพาะปลาเนี่ย เป็นแบบนี้ที่ผมเก็บไว้ใส่ลังจริงๆยังมีอีกถังหนึ่งนะถังใหญ่ๆนะครับแต่เราไม่ได้เอาออกมานะครับโอ้แกะไปแล้วนี่อย่างเงี้ย มาใส่คอนโดไว้ก่อนนะครับ ปลาที่แพงเนี่ยคือปลาตัวนี้ แบบนี้ อันนี้เขาเรียกว่ากิมซัวอันนี้เขาเรียกว่ากิมซัว แบบนี้คือปลาแพงนะครับปลาที่มีราคานะครับ ตัวหนึ่ง หลายหลายแสนบาทนะครับ ใครมีแบบเนี้ยขายผมได้นะตัวหนึ่งหลายหลายแสนนะไม่ใช่ตัวแบบเห็นไหมตรงนั้นแค่3กิโลตั้ง3กิโลกว่านะยังแค่ 30,000 40,000 40,000 กว่าบาท แต่ตัวเนี้ยหลายแสนนะครับมีมาขายผมได้นะเขาเรียกกิมซัวแต่ถ้ากิมจี้ตัวหนึ่งหลายล้านนะกิมจี้เนี่ยตัวหนึ่งหลายหลายล้านเลยนะครับก็แต่ตอนนี้ตัวหนึ่งหลายแสนผมรับซื้อนะครับแต่ถ้ากิมจี้ตัวหนึ่งหลายล้านผมรับซื้อนะครับต้องบอกก่อนว่าปลามีหลายสายพันธุ์แต่ถ้าเป็นปลาถูกเนี่ย มันก็จะเป็นแบบเมื่อกี้ปลาถูกแต่ถ้าปลาพอมีราคาหน่อยจะเป็นแบบนี้นะครับลองดูกัน นี่ ตัวนี้สัก 200,000 กว่า 300,000 ผมซื้อนะ ผมรับซื้อเนี่ยแต่ต้องหนักประมาณ4ขีดนะ แบบนี้จะต้องหนักประมาณ4ขีดนะครับแบบนี้จะมีราคาอย่างนี้วงหนึ่ง3ขีดกว่าก็ แสนกว่าบาทนะครับผมรับซื้อ แต่มันจะลดหลั่นตามขนาดของปลาน้ำหนักมันอยู่ที่น้ำหนักสำคัญเลยนะเพราะว่าปลาสายพันธุ์ที่เล่นกันแพงเนี่ยไม่ใช่ว่าแพงแล้วน้ำหนักเบาแล้วจะแพงนะไม่ใช่ฮะ ต้องน้ำหนักดีด้วยน้ำหนักหมายถึง3ขีด4ขีด5ขีดขึ้นเนี่ยมันจะมีราคาแพงนะครับเหมือนกับตัวนี้ หลายแสนก็เพราะว่าน้ำหนักเยอะนะครับเกือบกิโลนะครับอย่างเงี้ยแบบนี้ไม่ใช่เกือบกิโลอันนี้หลายๆขีดนะครับ หลายๆขีดเกือบกิโลนะครับต้องบอกว่าจำนวนขีดเนี่ยสำคัญแต่ถ้าหนักตัวหนึ่งเป็นโลนะผมเช่าตัวผมซื้อตัวหนึ่งเป็นล้านเลย หนักเป็นโลนะผมซื้อตัวหนึ่ง1.5 ล้านแล้วกันฮะถ้าหนักเป็นกิโลนะครับต้องบอกกันว่า ปลาเนี่ยกระเพาะปลาเนี่ยมันจะแพงได้ต่อเมื่อน้ำหนักด้วยเป็นสายพันธุ์ที่เล่นกันแล้วแล้วต้องน้ำหนักต่อตัวนะน้ำหนักเยอะๆมันถึงจะมีราคาแพงนะครับนี่ก็ให้ดูเบื้องต้นก่อนที่ซื้อมาทำอะไรซื้อมายัดใส่ตรงนี้ก่อน แต่ตรงนี้ต้องใส่ลังไว้ก่อนครับเบื้องต้นมีเยอะแยะมากมายครับต้องบอกว่า มีหลากหลายสายพันธุ์มากแต่พันธุ์พวกนี้จะเป็นพันธุ์ไม่แพงแต่พันธุ์แพงๆเนี่ยเดี๋ยวคราวหน้าผมจะให้ดูฮะคลิปต่อๆไปผมจะค่อยๆพัฒนาเรื่อง เรื่องจำนวนเขาเรียกว่าจำนวนลักษณะของปลา ที่มีราคาแพงเดี๋ยวจะมาค่อยๆดูว่าปลาแพงเนี่ยในคลิปต่อๆไปเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับเผื่อเพื่อนๆติดตามกดติดตามมาดูนะเรื่องกระเพาะปลานะครับผมไม่ใช่เซียนแต่ผมจ่ายตังค์คุณได้นะผมจะใช้คำนี้แล้วกันผมไม่ใช่เซียนกระเพาะปลาแต่ผมจ่ายตังค์ให้คุณได้ รับรองคุณได้เงินผมสบายใจแน่นอนนะโอเคครับสวัสดีครับ